นี่เขาถามกรรมการวัดหน่อยว่าการจะยกเศียรพระขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ไปให้ที่ไหนนะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ผมไม่รู้ที่แต่เขาบอกว่าเขาอยู่อำนาจเจริญ
คนไม่รู้จักก็ให้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ
ก็บ้านเราไม่มี ปัญญาที่จะทำอะไรแล้ว
จริงหรือ อยากให้คิดให้ดีนะ ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เขาจะมาเอารถมายกขนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวจะรายงานกับทางสภาวัฒนธรรม จังหวัด ตอนเวลาไหนที่เขาจะมายกไป
ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้เช้า
ไม่มีการทบทวนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับผมคิดว่าไม่มีการทบทวน
อันนี้ท่านชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อนายอาจเอกพันธ์ครับ
เป็นกรรมการวัดเหรอ
ผมเป็นไวยากรณ์
ไวยากรณ์
ครับผม
เดี๋ยวจะช่วยพาผมไปหาเจ้าวัดหน่อยนะ
ก็อยู่หลังวัด
คิดว่ารถเขาจะมากี่โมงพรุ่งนี้
ก็ออกจากอำนาจเจริญมาถึงนี่ก็ประมาณ 10 นาฬิกา
เป็นพระ วัดอะไรที่อำนาจเจริญก็ไม่เคยรู้
ไม่รู้เลยชื่อพระผมก็ยังไม่รู้
แต่ว่าเขาขอก็ให้ไปอย่างนั้น
ครับผม
ง่ายๆ ไม่เสียดายฮะ
ถ้าเสียดายเราก็เสียดายแต่เราไม่มีปัญญาที่จะบูรณะซ่อมแซม ไม่มีปัญญาจริง
คือของเก่านี่ แค่ตั้งไว้เฉยๆไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นก็มีค่าละ
ก็หลายมุมมองบางท่านก็บอกว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้แม้กระทั่งเห็นมือเห็นอะไรต่างๆก็ว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ บางท่านมานะ
ใครพูด
ก็หลายท่านแหละครับที่มาเป็น30 กว่าปีแล้วนะ พระองค์นี้ล้มปี31สร้างปี31ล้มวันที่10 สิงหา 2531
แล้วตัวองค์พระอยู่ไหนตอนนี้
องค์พระไหน
องค์พระเดิม
ก็อยู่เนินนี่แหละ อยู่เนินนี่แหละถัดๆกันมา ก็ตัวนี้ก็จมอยู่อย่างนี้แหละไม่มีอะไรล่ะ
มาจากไหนนี่ นี่พ่อ กลิ่นหอมนี่มาจากไหน หอมด้วยนี่ หอมด้วยนี่
น้ำอบน้ำอบ
เขาสงสารบอก
เขามา เอาขึ้นแล้วเขาล้างหน้า
ได้เห่าทำไมนักหนาวะพ่อเอ้ยสิไปไหน
บ้านเฮานี่
เปิดองค์พระพุทธรูป
เปิดตัวแบบมหัศจรรย์
ถ้าเป็นการเปิดโดยปริยายโดยไม่ได้ตั้งใจ
สมมติว่ามีคนแห่มานี่พ่อเอาตู้บริจาคดอกไม้ธูปเทียนไม่จุดคุณละ10ละ20ได้หลายนี่ เพราะพี่ประพันธ์หูจักเลยเด้เดี๋ยวผมจะโทรบอกแล้ว ขอบคุณมาก
จะไปบ้านผู้ใหญ่ไหมครับเนี่ย
แม่นๆผมพาผมไปนะ
ครับผม
ขอบคุณพี่มารถอะไร
จะตัดสินใจอะไรคือประชาคมหมู่บ้านเขายอมไหมมันต้องเป็นในลักษณะนั้น แล้วทีนี้ท่านลักษณะนี้ท่านไม่อยากไปแล้วดูแล้วนี่
ว่าจะไปว่าจะไป
ไปผมก็ยกไม่ขึ้นเลยล่ะผมบอกแล้วว่าท่านไม่อยากไปท่านอยู่วัดนี่อยู่
ผมเข้าใจว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในนครพนมบอล
ครับครับนี่แหละผมว่าน่าจะใช่
เท่าที่เห็น ถ้าไม่นับวันน้อยพอคำไม่มั่นใจว่าน้องคำแต่ว่าลักษณะเสียงนี่เป็นปางประทานพร
ท่านสวปครับผมเอาแมคโครมา ง่ายเท่านึงแล้วแต่ว่า
แล้วได้บวงสรวงท่านไหม หรือว่าเอามาโดยพลการมายกเลย
เอามา
โอ
เอามายกนี่ตรงนี้เนี่ยฮะ
้ย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นผมบอกว่าโอ้ท่านอยากอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยอยาก
เทพยดาฟ้าดินสิงสถิตอยู่ ท่านสิงสถิตอยู่ไม่
อยากยกขึ้นเฉยๆเห็นนะ
โอ้ยตายแล้ว ท่านรีบทำกลับคืนให้ท่านเราจะได้ลบล้างความที่เราทำโดยพลการ
ครับเดี๋ยวผมจะได้ จัดเวทีมืออื่นเนี่ย
รีบทำเลย
เอาแมคโครเอารถมาจัดเวทีเลยมือเนี่ย
ผู้มีจิตศรัทธานี่เดี๋ยวนี้มันจะออกเน็ตออกอะไรคนที่มีจิตศรัทธาเขาจะร่วมบริจาค
ครับผม
นั่นแหละ
เพราะว่าผมก่อนจะรับเป็นเพื่อนได้ประมาณ
ผมได้เรื่องเลยผมนะ
5 ชั่วโมง
ได้ข่าวเลยผมมาเนี่ย
แต่ว่า
นั่นแหละ
ถึงเรียกอีกต่างหาก
แล้วคอยรู้เรื่องมั้นี่เพิ่งรู้ว่างแรงนี่นะ ไม่รู้เรื่องเลยนี่
อ๋อมันต้องผ่านศูนย์ก่อน ผมจะเอาเข้าเบอร์
ตายเป็นเรื่องใหญ่เลยนึกว่าพระพุทธรูปองค์นี้น้อยแต่นี่เลยนี่
โอ้
ไม่ได้คิดว่าจริงๆขนาดนี้พอมาขึ้นแวเขามาไม่ได้เห็น
จะเอาเข้า
เออของวัฒนธรรม
ธรรมชาติองค์นั้น
อันนี้เห็นถึงมาเจอได้
และวัฒนธรรมยิงมาผม
องค์แรกแล้วเนี่ยตั้งแต่งานในคนข้างบน
อ๋อมาทำมีท่านอยู่ใช่ไหมฮะ
เป็นเนินเขาข้างบน
อ๋อเดี๋ยวผมยิงเข้ามาทำอยู่นี่
ผมเป็นคน
แล้วบอกให้แกไลน์
มาอยู่นครพนมนี่ปี
ภาพไม่ค่อยชัดต้องได้เนาะ
2223 นี่ ผมก็ไม่เห็นดินี่
โอเคเดี๋ยวผมจะไลน์
2223 นี่ผมไม่เห็นนี่ มันพังก่อนนั่นเป็นบอก
เนี่ยวัฒนธรรมแกไลน์
สร้างเสร็จแล้วก็ง่วยเลยเนาะ
นั่น
แกไลน์
ยังบ่ได้นั่นเท่า
หมายว่าผมไม่เห็นนี่ ผมไม่เห็น
ใหญ่เลย ยัน
สร้างเสร็จแล้วก็พายุเข้าแล้วก็ง่วยเลย
ไปจะฝากเลย
และท่านบอกให้วัฒนธรรมส่ง
มันอธิษฐานข้างบนเนี่ย
ครับเล็กมันไม่ได้
ได้
ฐาน
ผมมีเล็ก
ฐาน
ชาวบ้านเขาเสาอย่างมาค้ำไว้
แค่นี้มันจะอยู่ได้ยังไงเนี่ย
โจโจ้ มันได้ง่วยแล้วมันจะอยู่ได้บ่น้ำหลัก
ผมถ่ายได้